สวัสดีครับพี่น้องผมเอลทศธานะครับวันนี้ผมจะนำเสนอนะครับพระปิดตานะครับหลังรูปเหมือนรุ่นแรกหลวงพ่อช้างวัดจุกเฌอนะครับรุ่นยอดเพชรบางปะกงนะครับเป็นพระปิดตาหลังรูปเหมือนรุ่นแรกนะครับของหลวงพ่อช้างนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นเนื้อชนวนมวลสารนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อนะครับสวยงามมากๆนะครับแบบนี้นะครับถือว่าเป็นพระปิดตารุ่นแรกนะครับ ที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับปลุกเสกถึง7วัน7วาระด้วยกันนะครับผม พร้อมกับ รูปหล่อรอยองค์นะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับ เป็นรูปหล่อรุ่นแรกนะครับก็ปลุกเสกพร้อมกันนะครับ องค์ต่อไปที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นเนื้อ ทองแดงนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับด้านหลังก็จะเป็นรูปหลวงพ่อนะครับสวยงามมากๆนะครับความแตกต่างก็คือนะครับเนื้อทองแดงนะครับก็จะตอก3โค้ดนะครับ นี่นะครับแจกไปเมื่องานวันเกิดพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับเมื่อวันที่26สิงหาที่ผ่านมานะครับ ส่วนเนื้อชนวนนะครับก็แจกในวันพิธีพุทธาภิเษกวันสุดท้ายนะครับท้าวเวสสุวรรณรุ่นรุ่งเรืองร่ำรวยนะครับศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับได้มีผู้นำนะครับไปลองยิงนะครับ โดยปืนก๊อกนะครับ5นัดนะครับไม่ออกนะครับผม พระปิดตาเนื้อชนวนมวลสารนะครับ และพระปิดตาเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับสนใจนะครับก็ทักถามมาได้นะครับ 0814988092 นะครับ เอพุทธศรัทธานะครับหรือแอดไลน์ ID นะครับ A ตัวเล็กเลข8 R ตัวเล็ก IWE นะครับขอบคุณครับ